กระชับกระชับหน่อยฮะ
คนต่อไป
ร็อบบี้วิลเลียม
อ๋อรู้จัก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 
ข้างหน้า
ข้างหน้า กูพาดไว้ข้างหลัง
มันแตบไป
เคิร์โคเบล
เยี่ยมคนต่อไป
อ้าวชิบหายแล้ว
ไอ้นี่สงสัยไม่ได้ยินมั้งเนี่ย
ได้ยินครับ
ได้ยินเหรอ
ครับ
โอเค
ครับ
<laughs> เริ่มเลย
เอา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  แล้วหัวแถวอยู่ไหนล่ะหัวแถวอ่ะ
ผมยืนอยู่ไหนหัวแถวอยู่นั้น
เอาละทุกอย่างลงตัวเริ่มเลย
งั้นเริ่มเลย
ใครรอเอา แล้วมึงเสียย่างหนีเห็นอย่างที่เขาบอกว่ากูอยู่หัวแถว
ใครอยู่หัวแถวเป็นเรา
ยอมเพราะได้รอ
ไปยืนท้ายแถวหน่อยแปร
เขาตีผมอ่ะ
ถอยหลังไปหน่อยโอเคใช้ได้เอาละทุกคนมาพร้อมแล้วนะครับผู้เข้าประกวดพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาหอน เสียงดีทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนครับเอาละครับเรามารู้จักชื่อเสียงเรียงนามของผู้เข้าประกวดกันก่อนว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อเด่งไงจำไม่ได้
ไม่มีชื่อเลย
อ๋อมีครับ
ชื่อ
เหน่งเจษดา
คนต่อไป
เบียร์แม็กอินทอช
คนต่อไป
ต้นสวิต
คนต่อไป
คุณแม่เป็นคงไทยคุณพ่อเป็นคงญี่ปุ่น
เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นดินแดง
ไม่ใช่สนามกีฬา ญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่น
ชื่ออะไร
โคยกุโตะ
ฮะ
เดี๋ยวชื่ออะไร
โคยกุโตะ
ไม่เชื่อ
ดูไหม
ดูอะไร
ดูอะไร
บัตรประชาชน
อ๋อ
โคยกุโตะ
ขอบคุณมากคนต่อไป
ลูกเคิงครับ
เดี๋ยวเขามีแต่ลูกครึ่งลูกเคิงไม่มี
ลูกเคิง
ลูกเคิง
ครับ
เคิงใน
พ่อปอยเปตแม่เวียงจันทร์
น่าเชื่อถือถือไม้ไว้เลยตัว
ครับมีไวโอเลตครับ
เขาเรียกอะไรนะ
ไวโอเลต
ไวโอเลต
สำเนียงดีมากถือว่าจะได้ชิน
ปล่อยดังๆไม่ได้มันเนี่ยตลกผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันยังไงไม่รู้
เดี๋ยวอ่ะเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไร
ผมก็เสียง
ฮะ
Yeah
อะไรวะ
The concept
โอ้ย no no บอกให้เสียง
ฮะ ช้า
บอกให้เสียง
ช้าคนนี้
นี่นักเรียนลาวหรือเปล่าเนี่ย
ชื่ออะไรนะช้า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 ทีเดียวจบ
ใบเฟิร์น
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ชื่ออะไร
บอกเสียง
น่ะ ช้าช้าช้าทีเดียวจบ
ใบเฟิร์น
เงาชื่ออะไรแน่เนี่ย
บักพี่พวน โอ้ยอะไร
คนอะไรชื่อบักพี่พวน
ต่อไป อยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง
ยะลาปัตตานี
สงขลา
นาราธิวาส
ตากใบโอ้ มาไหมแล้ว
ไปทำไมเราคนไทยด้วยกันทุกภาคก็ต้องเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
ครับ
เอาล่ะต่อไปเราจะเริ่มทำการประกวดกันแล้วรอบแรกนี้นะครับจะเป็นคำถามตอบได้จะเป็นคะแนนสะสมในรอบต่อไปเข้าใจไหมครับ
ครับ
ฟังโจทย์ดีถ้าตอบไม่ได้ยกตัวอย่างนักร้องสตริงผู้ชายคนหนึ่งชื่อ
แบงค์วงแคทบิ๊กแอด
ไฮเปอร์
โจอีบอย
คณิตเขียวเซน รู้จักกันหมดแหละ
ขอใหม่ๆนะฮะใหม่ๆหน่อย
ชัดชัยเพียงพาณิชย์
โอ้ย ต่อไปนักร้องสตริงผู้หญิง
พัทยังลานา
มาชา
เบอร์นี่
จารุณี
ดังเพลงอะไร
แจ้งแวงฝ่าแจ้งแจ้งแวง
เดี๋ยวขอใหม่ๆหน่อย
เอาใหม่จะได้บุระ
อย่างเงี้ยได้ต่อไปนักร้องลูกทุ่งผู้ชาย
ไม้พิลมพรก็จักรพันธ์
สันติดวงสว่าง
ชยามิตรชัย โอ้ย
นี่หน้ามึงไม่น่านึกนานเลยนะไอ้ชนบท หน้ามึงก็ลูกทุ่งเลย
ลูกทุ่ง ทศพานิพลอะไรนะ
ทศพล
โอ้ยแหมจำเป็นไม่รู้จัก
ต่อไปนักร้องลูกทุ่งผู้หญิง
จินตลาภูลาภ
นามสกุลเขา
จินตลาภูลาภสิริพร
อำไพพงษ์
นามสกุลเขา
สิริพรอำไพพงษ์
พุ่มพวง
ดวงจันทร์อีกที
ยังยุ้ย
ญาติเยอะ
กาญจนา
มาสิริ
เพ็ญนภา
ดามา
สุรพล
สิริพร
มนตการ
โอ้โหไม่ถีบแม่ อะไรเอกพลอะไรสุรพลมนตการ
ชื่ออะไร
เอกพลมนตการ
ไม่นักร้องลูกทุ่งผู้หญิงอ่ะ
เอา
นึก
พิพา
พิพา ต่อไปนักร้องในประเทศมันง่ายเกินไปต่อไปนักร้องต่างประเทศผู้ชายบุรหนึ่งชื่อ
ไมเคิลแจ็คสัน
โอ้ไมเคิล
10 คะแนนคนต่อไปเฮ้ย ทำท่าเหมือนเขาด้วย
อ้าวแล้วมึงจะทำทำไมเนี่ย
เร็ว
ขออีกทีครับ ไมเคิลแจ็คสัน
โอ้ยไมเคิลเคยเห็น
ไมเคิลตัง
เฮ้ยนั่นนักร้องไทย
ลิงคิมพาร์ท
10 คะแนน
กระชับกระชับหน่อยฮะ
ร็อกบี้วิลเลียม
รู้จัก
ข้างหน้า กูพลาดไว้ข้างหลังโอ้ยยาว
มันแตกไหม
เคิร์โคเบล
เยี่ยมคนต่อไป
อ้าวชิบหายแล้ว
มึงเอามาจากบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหาง่ายๆ
ทำไม
ของพี่หาง่ายมากเลย
ไงวะ
คล้ายๆนิ้วก้อยแต่ไม่มีเล็บ
ดูถูกเจ้าพนักงาน
อยู่ในเก๊ะหน้ารถเปล่า
เจอไหมหน้า
รู้ว่าตอนอาบน้ำบัวมาอยู่นะ
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋ออยู่นี่เอง
เอาไปไหน
ชื่อ
ชื่อ
ฮะ
แม่งมาจับแล้วก็หลอยมาเลยไป
อ่ะ
ชื่อก่อน
อ้าวเราพระชัย
ไอตัวเนี้ยมีปัญหากับเพื่อนเลย
ผมไม่ได้ทายคุณนะ
รู้แล้วชื่ออะไร
อะไร เราพระชัย
นั่น
เคยไปมองโกเลียป่ะเนี่ย
โอ้โหมองโกเลียเลยอะ
มีห้องอัดเหรอที่นั่น
ผมใช้ไบโอเลตฮะคุณอย่ามานี่นะ
เลด
ผมไม่ใช้ไม้ผมใช้ไบโอเลต
เลด
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
เรื่องพระชัยเรา
นักร้องจากประเทศ
มองโกเลีย
โอ้โห
อ้าวไอ้พวกบ้านนอกเอ้ย ดูหน้ามันแต่คนไม่รู้จักว่าไอ้พวกก่อสร้างไอ้พวกเด็กปั๊มไอ้พวกเด็กโรงงาน ไม่เคยสร้างสรรค์ คือเล่นคอมพิวเตอร์ดูมั่งนักร้องต่างประเทศอะ
ที่มึงพูดมาเมื่อกี้นะอาชีพเก่ามึงนั่นเลยนะเนี่ย
เรื่องใช่
ชื่อนะ
เรื่องใช่
ช้ากว่านี้
พาน
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
พอเริ่มจับได้จะเปลี่ยนชื่อ
รู้จักเยอะไปมาบ่อย
ชื่อเดียวพอ
ฮะ
ชื่อเดียว
สลินสว่าง
ช้าๆดิ
สลินสว่าง
ช้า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 ทีเดียว
เซ
เสรีสว่าง เอาเขาเคยไปร้องที่มองโกเลีย
ไม่ผ่าน
ผ่าน
โอ้
ต่อไปได้ร้องต่างประเทศผู้หญิง
Baby เจเน็ตแจ็คสัน
โอ้ยเคยเห็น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 
ท่าดีมาก
Ooh baby เจเน็ตเขียว
นักร้องไทยแล้ว
เจนนิเฟอร์โลเปส
10 คะแนนคนต่อไป
ใช่ใช่ใช่
อู้เบบี้ มาดอนน่า
โอ้ยมาดอนน่าดัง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 
เยี่ย
อู้เบบีมาลัยแคมรีบ
โอ้ยมาอะไรแครี่
แครี่ไม่ใช่แคมรี่
รีบไหนเรา
โอ้เบบี้สเปอร์เพอ
มาอีกแล้ว
มาช่วยจับผิดด้วยนะ ชื่อ
สเปอร์เพอ
นานช้าช้า
ชัวร์
เพลงอะไรเพลง
ชัดชัดทีเดียวจบ
เคยไปสเปนเปล่า
ไปมาแล้วกี่ประเทศเนี่ย
นี่นักร้องสเปน
เขาดังเพลงอะไร
เดี๋ยวก่อน คนที่บอกเนี่ยดังเพลงอะไร
บลัสซัม
นะ
ชื่อ
สเปอร์เพอ
เพลงที่เขาร้อง
บลัสซัม
ชื่อนะช้าช้าชัดชัดทีเดียวจบ
สีพรอำไพพงษ์
เพลงที่ร้อง
โบราณสีดำ
โอ้โห ไม่ผ่าน
ผ่าน ต่อไปนักร้องจากต่างประเทศจีน
จีนโอ้เข้าทางเลยไปบ่อย
อ้าวโอ้
ลืมเอาใหม่ลืม
เอาอะไรกันแน่
ตื่นเช้าแล้วลืม
ไอ้ลองอ่ะ
จีน
ว้าวลิ้วเตอร์หัว
10 คะแนน
ทีเงี้ยท่าเยอะที่อยู่กับเมียท่าเดียวเสร็จ
ว้า
หวายมีเมีย
โอ้ยมีเมียแล้วมีเมียแล้ว
มีเมียมีเมีย
โอ้ยมีเมียได้ไงตลกวัยรุ่นท่าเม
ทุเรศ
ล้อเล่นนะ
นี่มึงทำอย่างเนี้ย
ทำแล้ว
เอาใหม่ดิ
ประเทศอะไรนะ
จีน
จีน
นี่ ง่อยแดก
ปฏิบัติ
ว้า ออก
บอกเข้ามาดูอยู่
แบ่งกันดู
เขาไม่ได้เห็นอะไรของมึงนี่
จ่องอีเจียน
10 คะแนน
ว้า ไมเคิลวอง
เยี่ยม
แหวแหว หวอเลสลี่จาง
เยี่ยมมากดี
งอคง
โอ้
อะไรร้องจีนใช่ไหม
นี่ถ้าหงอคงร้องเพลงเนี่ยเปาวุ้นจิ้นไม่ดีดกีตาร์ให้เหรอ
ร้อง
เพลงอะไร
มั่ว
เพ้ออย่างนี้ไม่ผ่าน
ผ่าน ต่อไปจะร้องจากต่างประเทศอินเดีย
อินเดีย ท่าเยอะ
อีนี่รายคันนา
โอ้ยใช่ใช่รู้จัก
อีนี่เย็ดกลางคันนา
เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นพี่น้องกัน
กูนึกว่าอากาศดี
เอาเร็ว
อีนี่ภารตะ
อีนี่ภารตี
โอ้เยี่ยมเลย
อีนี่พาราดอล
อะไรพาราดอน
พาราดอนก็เป็นนักเทนนิส เขาไปร้องตอนไหนอ่ะ
เขาซุ่มซ้อมซุ่มอยู่ไม่รู้
ร้องเพลงอะไร
เข้ารอบ
เข้ารอบ
เพลงอะไรมีแต่ฟึบฟึบมานะ
เสิร์ฟเอฟ ต่อไปนักร้องประเทศสุดท้ายจากประเทศเขมร
โอ้เขมรไม่รู้จักเลย
เขมร
จอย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  ดากี้กับตึมล็อก
เยี่ยม
นึกว่าดากี้ขี้เมา
หลังท่ามากไม่อยู่คนสุดท้าย
ถ้าเอวดีกว่าเขาคะแนนเพิ่ม
สบาย
นี่
จอยจอยจอย
อย่างว่าลูกสองแล้วเอว
ลูกสองโอ้ยลูกสองลูกสอง
ลูกกอกลูกกอก
ลูกกอกป้ามึงแดกนมดูเมกอะ
เอาก็ F16 มันแพงอ่ะ จอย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 ล็อกคงควย
อย่าชัดมากฮะ
ใจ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  รักอายะ
ดีมากคนต่อไปโอ้ยนี่รูปหล่อ
ผิวแน่ๆเลย
จอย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 
หล่อแต่ไร้คุณภาพ กูถามจริงอะตอนเด็กๆมึงเคยหัดกระเด้าหมอนข้างปะวะ
เคย จอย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 ล็อกไอ้แยะ
มันออมมันออม
นี่
แชมป์เก่าเขานี่
โอ้ย
แชมป์เมื่อปีที่แล้ว
ไอ้เมื่อกี้นี้หาเจอยังโอ้
อย่าลังมากนะน่าเกลียดนะ ดูครับแชมป์เก่าที่เขาชนะเพราะว่านักร้องเขมรนี่แหละจริงเหรอ
เหรอ
เหรอ อะไร
แน่ตบตูด
กระเด็นกระดอน นี่ มันโจยกับคนหรือโจยกับควายมีดึงเขาด้วยเนี่ย
ดึงขาคนที่ต้องแรงเพราะของมันเล็ก
คน
แยกไงน้อง
อะไรฮะทำอะไรฮะ
โอ
เคลียร์พื้นที่
้ อยู่บ้านนอกมันทำบ่อย
นี่จูน
แน่ มีจูนหาคลื่น
เฮ้ย
เสียงไม่ดี
และอีกสองเตาไปจูนเนอะ
ไม่ใช่หมา
หมาพิการมีสี่เต้าเอง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ใจเย็นนะคุณ
อ้าว ชื่ออะไรอ้าวลื
เอาลืม
ม
เราก็ปุ้น
ทุกคนมีคะแนนสะสมเท่ากันหมดเล
เย้
ยรอบนี้เป็นรอบตัดสินซะแล้วครับท่านผู้ชมดูซิว่ามีหนึ่งเดียวนั้นที่จะเป็นผู้ชนะในวันนี้
ตัดสินยังไงครับ
อะไรเนี่ย
รอบนี้เป็นการเก็บเม็ดคะแนน
อะไรอ่ะ
ใครเก็บเม็ดคะแนนได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะของเราในวันนี้
ไม่เข้าใจอ่ะ
อ้าวไม่เข้าใจเหรอคุณเปิ้ลเขาจะโยนเม็ดคะแนนจากข้างล่างขึ้นมาบนเวทีหลังจากนั้นผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องเก็บเม็ดคะแนนได้มากที่สุด
ครับ
เข้าใจหรือยัง
อ๋อเอามือรับเลย
ถ้าใช้มือรับแพ้ฟาวทันที
เอาแล้วทำเยี่ยงไร
ใช้ปากรับได้อย่างเดียว
ปากรับ
ปากรับปั๊บหนึ่งกีบเท่ากับหนึ่งคะแนน
โอ้ยหนึ่งกีบหนึ่งคะแนนคุณเอกดูดิ
หนึ่งกลีบเท่ากับหนึ่งคะแนนและสองกลีบล่ะมีกี่เม็ดเหรอ
เม็ดอะไรฮะ
ไอ้จังไร เขาบอกแล้วไงว่าหนึ่งกีบก็เท่ากับหนึ่งคะแนนสองกีบเต็มที่ก็หนึ่งเม็ด
อ๋อ
หนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด และสองกีบเนี่ยนะ มีกี่เส้น
มึงน่ะจังไรกว่า
เฮ้ย
อะไร
บอกเขาไปติลา
ทีวีแชมเปี้ยนของญี่ปุ่นนะ
บอกไปสิ
อ้าวผมไม่รู้
ผมนี่มีสวนส้ม
จริงป่ะ
ครับ
คุณรู้จริงเหรอ
รู้
สองกีบมีกี่เส้น
แล้วแต่อายุส้ม
ถ้าเกิดส้มเด็กๆเขาเรียกว่าส้มอะไร
ส้มอุย
คล้ายๆส้มโอ
ส้มโตขึ้นมาหน่อย
ส้มหลอมแหลม
ขึ้น ส้มโตเต็มที่
ส้มดกปกคุมแว็กสีถักเปีย
ว่างมากเลย
พี่เลน
ส้มเริ่มแก่
ส้มเริ่มงอก
ส้มแก่จัด
ส้มงอกร่วงเป็นหย่อมหย่อม
ชิมนี่เป็นส้มจาก DJ VISION ได้อนุเคราะห์มาให้เป็นเม็ดคะแนนในวันนี้
อ๋อที่พี่เปียกถือมาให้จานเมื่อกี้เหรอ
พี่เปียกนี่ไปจ่ายตลาดเองเลย
ที่เดินเพ่นพ่านอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะ
นี่เลยพี่เปียกเรานี่แหละ
โอ้ใจดีนะ
เป็นส้มอย่างดีสายพันธุ์โชกุนน่ารับทานเป็นยิ่งนัก รสชาติบอกไปเลย
สุดยอดเลย โคตรหวานเลยอ่ะ
กินส้มหรือมะนาววะเนี่ย
เอาไง
พร้อมยังเข้าใจกติกาหรือไม่
เข้าใจครับ
ปากรับได้อย่างเดียว1 กีบ1 คะแนนเชียร์กันด้วย
มาก่อนเลยน้อง
เอาครับตอนนี้ ยังไม่มีใครได้คะแนนอย่าใช้มือครับใช้มือเปล่านะครับ โอ้โหตอนนี้คุณหนึ่ง นำมาแล้วครับ1 คะแนน คุณเอกยังไม่มีคะแนน เฮ้ย โอ้โห โอ้โหคะแนนมาไว้หน่อย
เฮ้ยไม่กับหมา
โอ้ยไม่เอาใหญ่ตาจะมาฟ้องอาเขาหมดระดับเพลงไอ้
อะไรครับคุณอายิมมาแล้วครับเฮ้ยแย่งกันหน่อยครับแย่งกันหน่อยตอนนี้คะแนนมาทีแล้วครับคะแนนมาทีมากๆโอ้โหโอ้โห ตอนนี้คุณเอกยังไม่มีคะแนนเลยนะครับคุณเอก
เฮ้ย
อย่าขี้โกงนะขี้โกง เอาละครับตอนนี้ คะแนนไหลมาเรื่อยๆครับตอนนี้ ไหลมาไวขึ้นครับตอนนี้คะแนนไวขึ้นครับคะแนน โอ้ยตอนนี้คะแนนมาเป็นตับแล้วมาเป็นตับมาเป็นตับแล้วครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมเอาละครับเอาใจช่วยดูแล้วกันว่าใครเป็นผู้ชนะกันในวันนี้เอาละครับยังไงกันยังไงกันเอาไหลกันมาเยอะเลยทีเดียว เอาละครับท่านผู้ชม ใครหักหลังวะเนี่ย กูบอกให้เอาแต่ส้มมึงเอาแตงโมมาทำไมวะ
ส้มแดงแจ๋เลย
โอ้โห โอ้โห ไอ้เลอะมันไม่เท่าไรหรอก
ทำไม
มึงไปเลอะเขาแน่มึงเห็นไหมน่ะ
ทำไม
แล้วเสื้อผ้าเขาน่ะซื้อมาแพงที่ไหนอะน่ะ
ถูกที่ไหน
ถูกทั้งนั้น
เฮ้ยแพงจะตาย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหแล้วไปเลอะอะไรไม่เลอะ
เลอะอะไร
ไปเลอะรองเท้าหนังเหี้ยตายในท้องแม่เขาดูดิ
เฮ้ย
สีเคยขาว
เฮ้ย เฮ้ย มึงอะมานี่ดิ
โดน
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ
นี่เสียงจะหลอกกว่าหน้าไปเปล่าวะเนี่ย
เขาโยนแตงโมมามึงไม่สมควรจะหูเป็นหมองรับแบบนี้นี่นะ ทำแบบนี้มันเลอะเทอะเปื้อนเต็มเวทีไปหมดพี่เป๊กเขาจะด่าใครนอกจากกูเนี่ยฮะ ฮะ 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 ไอ้ เหน่ง
โอ้โห เป๊ะ
ปากเป๊ะเลย
ก็ไม่รู้นี่หว่า
ตอนแรกมันโยนส้มขึ้นมา มันก็งับ งับ งับงับ
ยัง
งับไปงับมาพี่คิดดูสักพักหนึ่งนะแม่งโยนแตงโมขึ้นมา อีฉันเนี่ย ก็เลยกระโดดเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ทำท่าโม
นี่ เป๊ะเหมือนกัน
เป๊ะ
<laughs> มองอะไรไม่สำคัญทั้งนั้นทำแบบนี้แล้วทับเปิดแต่เวทีไปหมดนะฮะ ฮะ ฮะ
ยัง
ป้ายังไม่ถึงช่วงขำอย่าเพิ่งขำ
เอา
นี่ก็ขำเกินเหตุแล้ว
ป้าเขาให้กำลังใจมึงไม่ดีอ่ะชอบ
ไม่ดีหรือไงเรา
แต่ดีแล้ว
ดีมันสอดแทรกเยอะจัดเลย
เอาละ มึงทำงี้ผิดไหม
ผิดไหม
ผิดแล้วมึงทำไงกูอ่ะ
ขอโทษ ขอโทษ ขอคืนดีคืนดี
ขอโทษ
หนึ่งไม่ได้ตั้งใจทำหนึ่งไม่ได้ตั้งใจทำทำตามแม่แม่พาทำ
เฮ้ย ยังมึงมันต้องโดนในสาสมกว่านี้ก้มหัวลงมา ลงมาอีกไปถนัดเมื่อกี้มันยังโดนไม่จังๆอี
ใจเย็นพี่ใจเย็น
พร้อมยัง อย่างนี้ต้องโดนแบบเสยอีเอาแดก
โอ้โห
เฮ้ยกินกันไปได้ยังไงล่ะเฮ้ยมันตกพื้นแล้ว
โดนไปแล้ว
หวาน
แล้ววันนี้ผู้ชนะก็คือคุณเปียกท่านนี้นี่เอ
โอ้โห
ง เอาล่ะ เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์เวทีสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะลื่นกันซะก่อนนะ
อย่าทดสอบ
สำหรับพวกเราช่วงนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน
เดี๋ยวดูเป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวมีเป็นเรื่องเป็นราวสนุกสนานอีกเยอะแยะในช่วงหน้าพบกันครับ
ครับ